ยืนอยู่นี่ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ
ครับได้ครับ
อ่าเพราะว่าผู้โดยสารเยอะอย่าเดินนะคะ
ครับขอบคุณครับ
เมื่อเราถึงสถานีรถไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
สถานีท่าพระ ท่าพระ
ให้แสดงบัตรประจำตัวคนพิการต่อเจ้าหน้าที่
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
แล้วจะมีเจ้าหน้าที่จากสถานีรถไฟฟ้านะครับ
ท่าพระ Station Please mind the gap between train and platform.
มาคอยอำนวยความสะดวกให้กับเรา แล้วเขายังแจ้งไปยังสถานีปลายทางด้วยนะครับ ว่าเราจะไปยังสถานีไหน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ในสถานีต่อไปมาอำนวยความสะดวกให้กับเรานะครับ วิธีการเดินทางของผมในวันนี้นะครับ ผมใช้การเดินทางแบบยาวๆจากสถานีบางหว้ามาถึงสถานีบางซื่อเลยครับเพื่อนๆ โดยที่เวลารวมทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ล่าช้าเลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้รีบอะไรมากวิธีการอันนี้
สถานีอิสรภาพ
ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเราได้
อิสรภาพ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
โดยที่เราไม่ต้องต่อรถที่สถานีท่าพระเลยนะครับ
อิสรภาพ Station Please mind the gap between train and platform. สถานีสวนจตุจักร สวนจตุจักร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ จตุจักร Park Station Please mind the gap between train and platform.
ครับเพื่อนๆครับผมเดินทางคนเดียวนะฮะวันนี้ก็เริ่มจากสถานี เอ็ม อาร์ ที บางหว้านะครับจะไป ปลายทางที่สถานีบางซื่อวันนี้ผมไม่ได้ต่อขบวนรถนะฮะผม
สถานีต่อไป
จะ
สถานีกำแพงเพชร ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา
ไปแบบยาวๆเลยนะฮะ
Next station กำแพงเพชร
โดยจะเปรียบเทียบเวลาดูว่า
Train doors open on the right.
ถ้าเกิด เราขึ้น เอ็ม อาร์ ที แบบยาวๆเลยเนี่ยไปถึงปลายทางเนี่ยระยะเวลารวมจะได้เท่าไหร่นะครับผมเริ่มขึ้น เอ็ม อาร์ ที ตอนบ่ายสอง ห้าสิบสี่นาทีนะครับตอนนี้ก็ บ่ายสามครึ่งกว่าแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะดูเวลารวมกันอีกทีหนึ่งว่าจะใช้เวลารวม เท่าไหร่นะฮะ จะแจ้งเพื่อนๆเพื่อได้เป็นแนวทางนิดนึงว่า แต่ละสถานีนะฮะ
สถานีกำแพงเพชร กำแพงเพชร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ กำแพงเพชร Station Please mind the gap between train and platform.
ในขณะที่เราจะออกหรือว่าจะเข้า เข้ามาในขบวนรถหรือว่าจะออกจากขบวนรถนะฮะก็จะมีคำเตือนเหมือนกันทุกๆสถานีนะฮะ ก็คือให้เราใช้ความระมัดระวัง อีกอันนึง ที่เขาจะแจ้งนะครับ อ่าก็คือจะแจ้งว่าประตูเนี่ย จะเปิดทางด้านซ้ายหรือว่าด้านขวานะครับ ด้านซ้ายนี่หมายถึงด้านซ้ายของเราด้านขวานี่ก็คือด้านด้านขวามือนะฮะ ในกรณีที่เราหันหน้าไปทางด้านหน้าของขบวนรถนะครับ อีกอันหนึ่งที่ จะมีเสียงตามสายแจ้งนะครับ ก็คือสถานีนี้สามารถเชื่อมต่อไปยัง สีอะไรบ้างอย่างนี้ฮะ อย่างเช่นสุขุมวิท
สถานีต่อไปสถานีบางซื่อประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
เชื่อมไปยังสายสีเขียวอย่างนี้ฮะ
ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป
หรือจตุจักรเชื่อม
สายสีแดง
สายสีเขียวอย่างนี้นะฮะ
แดงอ่อน รถไฟรฟทได้ที่สถานี
อันนี้ สถานีต่อไปนี่ก็จะเป็นบางซื่อแล้วครับเพื่อนๆครับ
Next station บางซื่อ
แล้วเขาก็จะแจ้งว่า
Train doors open on the left.
ประตูเนี่ย จะเปิด ทางด้านซ้ายนะครับ
Passengers can connect to the
แล้วก็ สามารถเชื่อมต่อ ไป
Red Line,
ที่สายสีแดง
Light Red Line,
ได้ด้วย อันนี้ข้อมูลต่างๆเนี่ยก็หวังว่า
and S R T Railway at this station.
จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เป็นคนพิการด้วยกัน เพื่อว่าสะดวกและง่ายต่อการเดินทางในครั้งต่อๆไปนะครับ ส่วน เมื่อเราถึงสถานีแล้วเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่รปภนะครับมาคอยอำนวยความสะดวกโดยที่สถานีต้นทางนะครับก็จะแจ้งมายังสถานีปลายทางว่าเราเป็นคนพิการแล้วก็ให้รปภสถานีปลายทางเนี่ยช่วยอำนวยความสะดวกนะครับ อันนี้ก็
สถานีบางซื่อ
ประตูรอบนี้ก็จะเปิด ประตูด้านซ้ายนะครับ
บางซื่อ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางซื่อ Station. Please mind the gap between train and platform.
อันนี้ผมก็ได้ออกมานอกขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ถึงสถานีบางซื่อแล้วครับเพื่อนๆครับ
ตอนนี้ผมได้ถึงสถานีบางซื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ การเดินทางโดย เอ็ม อาร์ ที ของผมจากสถานีบางหว้ามาถึงบางซื่อนะครับ ใช้ระยะเวลารวมทั้งสิ้น สี่สิบห้า นาทีเองนะครับ
นี่ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ
ครับได้ครับ
อ่า เพราะว่าผู้โดยสารเยอะ อย่าเดินนะคะ
ครับขอบคุณครับ วันนี้มีผู้โดยสารเยอะนะครับ
ครับ
เท่าที่ดูในขบวนรถนี่ก็เยอะอยู่
ใช่ใช่ น่าจะแยกย้ายกลับบ้านมั้ง
อืม <laughs> ครับ
ใกล้ปีใหม่แล้ว
แล้วอันนี้ออกเวรตอนกี่โมงแล้วครับ
หนึ่งทุ่มครับ
อ๋อครับ ขบวนรถก็จะหยุด ให้บริการตอนห้าทุ่มใช่ไหมครับ
เที่ยงคืนครับ
อ๋อเที่ยงคืนเลยเหรอฮะ
เที่ยงคืนคือว่าเที่ยวสุดท้ายอะ
ทั้ง เอ็ม อาร์ ที ทั้งสีแดงนี่ก็เที่ยงคืนเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อครับ